ครับขณะนี้คณะทูตทหาร ยี่สิบสาม ประเทศนะครับและสื่อมวลชนต่างชาติขณะนี้เดินทางมาถึงจุดที่สองแล้วนะครับของจังหวัดศรีสะเกษครับและจุดที่สองที่ว่าขณะนี้นะครับก็คือบริเวณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งนะครับที่ถูกกระสุนของกัมพูชาตกใส่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งขณะนี้ทางทูตและในส่วนของสื่อมวลชนต่างชาตินะครับอยู่ในระหว่างการเดินเข้าไปเพื่อสำรวจบริเวณโรงพยาบาลและก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นภายในจุดนี้ด้วยนะครับโดยรอบๆของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งนี้ซึ่งได้รับความเสียหายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาทีมข่าวเคยลงพื้นที่มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็พบว่ารอบๆของโรงพยาบาลพบความเสียหายอีกจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะ จุดซึ่งเป็นร่องรอยของกระสุนที่ตกลงมาบนถนนภายในชุมชนแห่งนี้ก็พบว่ามีหลายจุดนะครับที่ได้รับความเสียหายด้วยเช่นเดียวกันครับก่อนหน้านี้นะครับทูต ยี่สิบสาม ประเทศซึ่งเป็นทูตทหารนะครับแล้วก็คณะสื่อมวลชนต่างชาตินะครับได้เดินทางไปที่ปั๊มน้ำมัน ที่มีร้านสะดวกซื้อซึ่งถูกกระสุนของฝ่ายกัมพูชาตกใส่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาครับโดยคณะทูตได้ให้ความสนใจในประเด็นต่างๆพอสมควรครับมีการอธิบายแล้วก็รายงานในส่วนของสถานการณ์ต่างๆจากผู้แทนของจังหวัดศรีสะเกษครับจากนั้นก็มีญาติของผู้เสียชีวิต จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับก็เดินทางมาที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันเพื่ออธิบายและชี้แจงในส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับญาติบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ควรจะเกิดขึ้นกับเด็กนะครับหรือการสู้รบก็ไม่ควรให้กระทบกับชีวิตของพลเรือนนะครับซึ่งการกระทำของฝ่ายกัมพูชาครั้งนี้ก็แสดงออกได้ชัดเจนครับว่าเป็นการละเมิด รูปแบบของการสู้รบครับและในขณะเดียวกันครับทางด้านของโฆษกกองทัพบกที่เดินทางมาวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันก็บอกด้วยนะครับว่าการนำทีมของคณะทูตต่างชาติเดินทางมาวันนี้ ประเด็นสำคัญที่ต้องการที่จะนำเสนอก็คือพื้นที่ของพลเรือนที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ได้รับความเสียหายเพื่อต้องการสื่อให้เห็นว่าทางกัมพูชามีการละเมิดข้อตกลงด้วยเช่นเดียวกันครับนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดในขณะนี้นะครับโดยในขณะนี้นะครับทางด้านของ ทูตทหารนะครับ ยี่สิบสาม ประเทศอยู่ในระหว่างการติดตามความเสียหายแล้วก็ประเมินความเสียหายต่างๆบริเวณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งนะครับที่พื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์ครับ